บัตรสวัสดิการแห่งรัฐข่าวจริง วันที่ หก พฤศจิกายน สองห้าหกหก ใครมี เจ็ด ข้อนี้ได้เงินเพิ่ม หกร้อย บาท ดูเลยคุณได้เงินไหม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ หก พฤศจิกายน หกหก นี้ ถ้าคุณมี เจ็ด ข้อนี้ คุณจะได้เงินเพิ่ม หกร้อย บาท มาเช็คกันว่าคุณมีหรือเปล่านะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่เป็นข่าวจริง แล้วจะนำมาฝากกับทุกท่านกันในคลิปนี้นั่นเองครับ ซึ่งในคลิปนี้เราจะพูดถึง เจ็ด ข้อนี้คุณเช็คไปตามผม และจะบอกด้วยว่าเป็นเงินอะไรนะครับ แล้วใครได้บ้างนะครับ โอเค มาเริ่มกันไปทีละข้อเลย เริ่มด้วยข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งที่คุณจะต้องมีนะ เพื่อจะได้เงิน หก พฤศจิกายน หกหก หกร้อย บาท ก็คือคุณจะต้องได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ รุ่นใหม่นี้ที่นี้คือบัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์นะครับ ถ้าเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นเก่าเนี่ย ก็คือบัตรสวัสดิการที่เป็นใช้บัตรสวัสดิการในการใช้สิทธิ์ แต่รอบรุ่นใหม่คือรอบที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์นะครับ สำหรับกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่จะได้ในส่วนนี้ ดังนั้นครับ ถ้าเกิดว่าคุณลงทะเบียนผ่านนะครับ ตรวจสอบคุณสมบัติก็ผ่าน ยืนยันตนก็ผ่าน ในที่นี้เนี่ยคุณก็จะมีโอกาสได้เงินตรงนี้ แต่คุณจะต้องผ่านข้ออื่นด้วยนะครับ นี่คือข้อแรก ได้บัตรสวัสดิการรัฐรุ่นใหม่ ข้อหนึ่งผ่าน ต่อมาก็คือข้อสอง ข้อสองก็คือเป็นผู้สูงอายุ อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ หกสิบ ปีขึ้นไปคืออะไรครับ หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม ไล่ไปเรื่อยเลยนะครับ ไล่ไป เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ขึ้นไปเรื่อยๆ หนึ่งร้อย อะไรเงี้ย หนึ่งร้อยสิบ อะไรเงี้ยนะครับ ไล่ไปเรื่อย ตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป จะได้หมดนะครับ ถ้าอายุ ห้าสิบเก้า ห้าสิบแปด ห้าสิบเจ็ด ลงมาเนี่ย ตรงนี้ก็จะไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย กลุ่มที่จะได้คือ หกสิบ ปีขึ้นไป เป็นผู้สูงอายุนั่นเอง มีข้อที่สอง ข้อที่สามคือ ต้องเป็นคนที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ภายในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกหก ข้อนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าคุณผ่านมาทุกข้อนะครับ แต่คุณดันไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน ภายใน หนึ่ง พฤศจิกายน หกหก เนี่ย คุณก็จะไม่ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยสำคัญนะว่า ดังนั้นถ้าฟังคลิปนี้แล้วคุณยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน แนะนำว่าให้รีบไปผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนให้เสร็จสิ้น แล้วคุณจะได้รับเงินอย่างแน่นอนนะครับ และทำยังไงก็ได้ให้ผูกพร้อมเพย์ก่อนวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกหก นี้นั่นเองนะครับ ถ้าฟังคลิปนี้ก่อน หนึ่ง พฤศจิกายนให้รีบไปทำนะครับ แต่ถ้าเกิดฟังคลิปนี้หลัง หนึ่ง พฤศจิกายน อันนี้เนี่ยก็จะเลยเวลานะครับ อันนี้เนี่ยข้อสำคัญมากสำหรับข้อนี้ ดังนั้น คุณก็ดูครับว่าข้อนี้เนี่ย คุณมีหรือเปล่า ถ้าคุณผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนทัน ก็แสดงว่าผ่านครับ ข้อที่สาม ต่อมาเรามาพูดถึงข้อที่สี่ ข้อที่สี่ก็คือ ต้องเป็นกลุ่มที่ไม่ได้เงินหกร้อยบาทในวันที่สิบสองกันยายนหกหกนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเคยได้เงินหกร้อยในวันที่สิบสองกันยายนหกหก ก็จะไม่ได้ ข้อที่ห้า เมื่อกี้ข้อที่สี่นะ ข้อที่ห้าคือไม่ได้เงินหกร้อยในวันที่สิบสามกันยายนหกหก ถ้าคุณได้เงินวันที่สิบสามกันยายนหกหกก็จะไม่ได้ ต่อไปข้อที่หก ก็คือต้องไม่ได้เงินหกร้อยในวันที่สิบสี่ กันยายนหกหกนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณได้เงิน หกร้อยในวันที่สิบสี่กันยายนหกหก คุณก็จะไม่ได้เงินตรงนี้ นะครับ ถือว่าคุณได้เงินไปแล้วนั่นเอง นี่คือข้อที่หก ต่อไปข้อที่เจ็ดก็คือ ต้องเป็นคนที่ไม่ได้เงินหกร้อยในวันที่หกตุลาคมหกหก นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเคยได้เงินหกร้อยในวันที่หกตุลาคมหกหก ก็จะไม่ได้นะครับ นี่คือเจ็ดข้อสำคัญนะครับ ทีนี้เนี่ยท่านสงสัยว่านี่มันคือเงินอะไรกันนะครับ อันนี้เนี่ยคือ เงินที่ ชื่อว่าการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย รายได้น้อยที่นี้ก็คือต้องมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่มที่ ปกติแล้วบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยจะได้ห้าสิบบาทหนึ่งร้อยใช่ไหมครับ ซึ่งมาบัตรใหม่เนี่ยมันไม่ได้ตรงนี้เขาก็เลยชดเชยให้ตรงนี้ไป เป็นสิทธิประโยชน์สำหรับกลุ่มนี้นั่นเองครับ ดังนั้น อันนี้คือเงินที่คุณจะได้ ซึ่ง ก็บางคนก็ได้ร้อยหนึ่งนะครับ อัตราเนี่ยสูงสุดเนี่ยหกร้อย ซึ่งการจ่ายเนี่ยเขาจ่ายไปแล้วสองรอบนะครับ ก็คือรอบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ รอบหกตุลานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเคยได้รอบไหนมาก่อนแล้ว คุณก็จะไม่ได้แล้วนะครับ นี่ก็คือรอบล่าสุด ผูกพร้อมเพย์ภายในหนึ่งพฤศจิกายนหกหก จะรับเงินหกพฤศจิกายนหกหกนั่นเองครับ ตรงนี้ โอเค ซึ่งเงินตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นเงินที่คุณได้ ในแต่ละเดือนนะครับ นี่คือเงินที่ได้ ได้ไปจำนวนเงินหกเดือน เดือนละหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยคูณหก เท่ากับหกร้อย ในเดือนไหน เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎาคม สิงหา กันยา หกเดือนนี้นะครับ เดือนละหนึ่งร้อยก็เท่ากับหกร้อยบาท เป็นเงินที่ได้ จ่ายย้อนหลังให้นะครับ สำหรับคนที่ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองครับ ดังนั้นวิธีการที่คุณจะได้เงินคือต้องการผูกพร้อมเพย์ กับบัตรประชาชนนะครับ ภายใน หนึ่งพฤศจิกายนหกนั่นเองถึงจะได้เงินในวันที่หกพฤศจิกายนหก นะครับ ทีนี้เนี่ยผมสรุปให้อีกครั้งหนึ่งว่าเจ็ดข้อ มีอะไรบ้างนะครับเพื่อคุณจะได้ รู้ว่าคุณจะได้เงินหกร้อยบาทหรือเปล่า ถ้ามีเจ็ดข้อนี้ได้เงินเพิ่มหกร้อยบาทในวันที่หกพฤศจิกายนหก ข้อที่หนึ่ง ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ ข้อที่สองเป็นผู้สูงอายุอายุหกสิบปีขึ้นไป ข้อที่สาม ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักภายในหนึ่งพฤศจิกายนหกหกนะครับ ถ้าคุณยังมีเวลาผูกอยู่ก็ต้องผูกให้เรียบร้อยนะครับและอย่าลืมนะไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับเบอร์มือถือนะเป็นการผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆคือการเปลี่ยนเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณเนี่ยเป็นบัญชีธนาคารนั่นเอง อันนี้เข้าใจกันง่ายๆแบบนี้ครับ นี่คือข้อสามต่อมาข้อสี่ ไม่ได้เงินหกร้อยในวันที่สิบสองกันยายนหกหก ข้อห้าไม่ได้เงินหกร้อยในวันที่สิบสามกันยายนหกแล้วก็ข้อหก ไม่ได้เงินหกร้อยในวันที่สิบสี่กันยายนหกนะครับถ้าคุณสังเกต สิบสอง สิบสาม สี่เนี่ยคือรอบแรกนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เงินรอบแรกคุณจะได้ในรอบตรงนี้นะครับซึ่งคือรอบสาม ซึ่งรอบสองเนี่ยก็คือสำหรับคนที่ไม่ได้เงินหกร้อยในวันที่หกตุลาคมก็คือรอบสอง ถ้าคุณไม่ได้เงินรอบแรกไม่ได้เงินรอบสองคุณจะได้เงินรอบสามคือรอบนี้ ในวันที่หกพฤศจิกายนหก นี้นั่นเองครับนี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ถ้าคุณฟังแล้วยังสงสัยในประเด็นไหนอยากจะให้ผมช่วยอะไรอธิบายตรงส่วนไหนเพิ่มเติมก็พิมพ์มาพูดคุยสอบถามกันได้สำหรับวันนี้ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชม